สวัสดีครับ 11 มกราคมนะครับ 2567 แล้วก็วันนี้ตรงกับวันเด็กด้วยนะครับ เสาร์ที่ 2 ของแต่ละปีนะครับ ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความสำคัญ
จ้า ตึงเอาเต้นเต้นไหม
เพราะว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ
เออ
เริ่มต้นการให้ของขวัญวันเด็กโดยการให้ความอบอุ่นกับ
เต้นเต้นเลยค่ะ ครับ
บุตรหลานนะฮะที่อยู่รอบตัวเด้อพี่น้องเด้อ
เต้นเลยค่ะ
เพราะว่าความอบอุ่นก็จะนำ อารมณ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆ แล้วก็ปลูกฝัง
เต้นเต้น
สิ่งดีๆให้กับเด็กนะฮะมื้อนี้มีหลานสาวมาหา
ไป
มาจุ๊บจุ๊บก่อน เอา
จุ๊บไปจุ๊บเอาตังค์เลย
ให้ของขวัญวันเด็ก
เอ๊
ว้าวว้าวน้องดูตีสวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า น้องดูตีอันนี้เป็นพี่ของน้องเพชรน้องพลอยแล้ว เกิดรุ่นเดียวกันคันแม่นเรียนกับยุสันเดียวกัน
เป็นน้องเป็นน้อง
นะครับหลานยายสวยหลานทวดสวยนะฮะเอา
นั่งก่อนนั่งก่อน
วันเด็กสวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้า
จ้ายิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บ ยิ้มหวานด้วย
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย เฮ็ดได้หมดเลย เอาให้พ่อไว้ป่ะเนี่ยเอาให้พ่อไว้
มา
น้องดูตีสาวระยอง แต่เป็นคนสารคาม มาทำงานที่ระยอง ใหญ่ขึ้นมากนี่โอ้ยเพียงกัน เด็กน้อยเฮียนนี่บ่แม่นตั้งหางเครื่องได้ทีมหนึ่งบุญอยู่ลูก แม่นบ่ ไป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 
ไม่อายลูกไม่อาย
อายอายเด้อเนี่ยมันอาย
แต่งหน้าไหม
เต้นให้ลุงเบิ่งก่อน
เออเต้นเร็วเต้นเร็วเต้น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 ไหมเต้นไหม
เต้นให้ลุงเบิ่ง นี่พ่อเพิ่น ลู
สวัสดีครับ
กตาทิดเถิงน้องซ้ายยายแตนนะครับน้องซ้ายแม่แตน
เต้นเต้น เต้นก่อนครับเอาเต้นเต้นเต้น
เต้นเมืองเต้นเมือง
เออนี่นี่เอา
เต้นเมืองอยากได้หยังอยากได้หยัง
เอาเต้นไปเนี่ย เอาเต้นเลย เห็นไหม
เออเอาเต้นเต้นแล้วลูก
อายอะไรลูก
วั
อายอะไรครับ
งปีใหม่ไปหาเพชรพลอยผู้ใดตีไผก่อน
ใครตีใคร
ใครตีใคร
พลอยตี
เพชรพลอย
พลอยพลอย
คันแม่นเลี่ยนกับสิรุ่นเดียวกันก็ต้องเพชรน้องพลอย ของขวัญก็เป็นพี่มูนะฮะใส่นี่รุ่นนี้
ลุกขึ้นดีๆครับ เออ เออ
เออเอาฟ้อนแล้ววันนี้เอาฟ้อนฟ้อนลูกฟ้อน ลุงบ่อยไปเป็นอย่างหน่อยเป็นหมอลำนี่ล่ะ
ขวบ10 เดือนขวบ10 เดือน
<laughs> ยายสวยหน่อย
เออไป
หน้ามันคือของขวัญ <laughs> เบิ่งผิวเบิ่นนี่ว่ามันของขวัญเลยตอนเดียวกัน
จ้า เออ หางเครื่องเขิน
มื้อนี้เล่นอยู่ระยองครับ ปกติคันมาระยองเพิ่นก็สิมาหา เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่น มาใช้ชีวิตมาเฮ็ดงานโรงงานอยู่ระยอง เออ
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 เห็นไหมเห็นถ่ายรูปได้เลยยิ้มหวานยิ้ม
เอา bye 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 ก่อนลูก
หวาน
bye bye ก่อนพอแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อัดคลิปให้คุณย่าคุณยายทางบ้านดูไปแล้ว
เย็น เย็นบ๊ายบายค่ะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุ๊บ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 ด้วย จุ๊บเฮ้ย